ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปราสาททองนิวครับ ธรรมะสาระบันเทิง อนุรักษ์ศิลปะ ประเพณีครับ
นมัตุรัตนันตยัสสะ ขอความนอบน้อมนี้จงบังเกิดมีแก่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธผู้สูงล้ำพระธรรมผู้สูงเลิศ พระสงฆ์ผู้ประเสริฐ ก็เกิดเป็นรัตนตรัยสามประการ ที่ควรเคารพบูชา ขอถวายความเคารพ ต่อพระเดชพระคุณท่านพระครูวิพัฒน์ญาณกิจ เจ้าคณะตำบลตะกูปราสาททอง เจ้าวาดวัดฉันเพลประธานฝ่ายสงฆ์ ขอเจริญพร ท่านพัฒนาพ่อค้านายกองค์การบริหารส่วนตำบล ตะกูประธานฝ่ายคารวาส พร้อมญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านด้วยความเคารพยิ่ง อาตมาภาพพระเชิด สีลเตโช รองเจ้าวาดวัดปราสาททองได้รับฉันทานุมัติ จากคณะท่านเจ้าภาพให้เป็นผู้กล่าวธรรมสังเวช ปรารภเหตุการณ์วายชนของคุณพ่อสุรีสมานรัก ท่านได้จากลูกหลานไปแบบไม่มีกลับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น ท่านว่าเราทุกคน ที่เกิดมานี้ก็คงไม่มีใครที่จะสามารถ หลีกลี้ภัยธรรมชาติไปได้ก็คือภัยแห่งความตาย พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าตรงที่ที่ไหนมีเกิด ตรงที่ที่นั้นย่อมมีความตายเป็นเบื้องต้น ก็คือสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะมนุษย์สัตว์ผู้ประเสริฐ หรือสัตว์เดรัจฉานเมื่อมีชีวิตเกิดมาย่อมมีความตายติดตาม เหมือนเงาตามตัว ท่านบอกว่าอันความตายนี้ยิ่งกว่าเงาตามตัวเราเสียอีกจะติดตามเราไปทุกวินาทีทุกที่ทุกสถาน ไม่ว่าที่ไหนก็มีโอกาส สามารถ สิ้นลมได้เช่นเดียวกันหมด ในวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสของคุณพ่อสุรีสมานรัก ที่ท่านได้มาเป็นครู ผู้ประเสริฐยิ่งนัก ในการ เสียชีวิตของท่าน เพราะว่าให้เรามองเห็นเป็นสัจธรรม ว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมายุติ ล้วนมาบรรจบไว้แค่ชาปนสถาน ตรงนี้เองไม่มีอะไรนอกเหนือจากสิ่งนี้ไปได้เลย เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายปริศนาธรรมที่พระท่านว่า สี่คนหามสามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแคร่สองคนพาไป เราท่านทั้งหลายเคยได้ยินมานักต่อนักแล้วว่า ปริศนาธรรมที่เอ่ยขึ้นมานี้มีความหมายเป็นอย่างไร วันนี้ก็จะขออนุญาตขอโอกาสในการชี้แจงแถลงไข ในการแสดง ในการแสดงธรรมสังเวช ในวันนี้ ที่ท่านกล่าวว่าสี่คนหามนั้นก็คือ ธาตุทั้งสี่ของเรานั่นเองคุณโยมที่มันหามชีวิตของเราไว้ ที่มันหามสังขารร่างกายของเราไว้ก็คือธาตุทั้งสี่ ถ้าเราไม่มีธาตุทั้งสี่ก็ต้องม้วยมรณาเหมือนคุณพ่อสุรีสมานรัก ธาตุทั้งสี่ที่หามท่านไว้ได้สละละทิ้งไปหมดแล้วก็เลยหมดลมหายใจไม่สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ ธาตุทั้งสี่ที่ว่าก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลม และก็ธาตุไฟที่มันอยู่ในร่างกายของเรา ธาตุที่จะสลายไปก่อนก็คือธาตุลมนั่นเองคุณโยม เมื่อหมดลมหายใจแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็แน่นิ่งนอนนิ่งเฉยไม่รู้สึกไม่รู้สาอันนี้คือประการเบื้องต้นของธาตุลม ธาตุที่จะดับตามไปก็คือธาตุไฟคุณโยม ตอนเรามีชีวิตอยู่ร่างกายอุ่นดี พอเราสิ้นลมหายใจธาตุไฟมันสลาย ร่างกายก็เลยเย็น เฉพาะฉะนั้นคนตายก็จะเป็นอาการของคนตัวเย็น อย่างที่ท่านได้เห็นกันมา ประการที่สามก็คือธาตุน้ำที่จะสละไป ธาตุน้ำจะไปต่อเมื่อ เราเสียชีวิตได้ประมาณ 2-3 วัน น้ำมูกน้ำเลือดน้ำหนองที่มันอยู่ในร่างกายมันก็จะแตกมันก็จะไหล มันก็จะแหดเฮื่องไป อันนี้ก็คือธาตุน้ำประการที่สามที่จะตามไป ประการที่สี่ก็วาระสุดท้ายก็คือการสลายร่าง เมื่อสลายร่างทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับมาเป็นธาตุดินปกติไม่มีอะไรเหนือสิ่งอื่น ธาตุทั้งสี่ไปได้ อันนี้ที่ท่านเรียกว่าสี่คนหาม สามคนแห่สามคนแห่หมายความว่าอย่างไร สามคนแห่ก็คือกฎของไตรลักษณ์ทั้งสามที่พวกเราทุกคนจะต้องประสบพบเจอ หนึ่งก็คืออนิจจัง สองก็คือทุกขัง สามก็คืออนัตตา อนิจจังท่านว่าเป็นของไม่เที่ยงไม่แท้ไม่แน่ไม่นอน ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะคงทนถาวรกับกาลเวลาได้ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะสวยสดงดงามสักแค่ไหน กาลเวลาล่วงเลยผ่านไปย่อมเสื่อมสภาพทรุดโทรมอยู่ดี แม้แต่ร่างกายของเราคุณโยมร่างกายของคุณโยมเมื่อก่อนวัยหนุ่มวัยสาวผิวพรรณผ่องใสในตาแจ่มใส สวยงามน่ามองน่าชมแต่พอการเวลามันผ่านไปวัยชราเข้ามา อันนั้นก็ไม่น่ามองอันนี้ก็ไม่น่าแล ผมก็งอกคุณโยม เนื้อหนังมังสาที่เคยเต่งตึงก็หย่อนยานไปหมด อันนี้เป็นกฎของอนิจจังที่มันไม่เที่ยงไม่แท้ไม่แน่ไม่นอน ประการที่สองก็คือกฎของทุกขัง ทุกขังก็ตรงตัวคุณโยมแปลความหมายได้ตรงตัวก็คืออันความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกระทบกับตัวเรานั่นเอง เช่นอิจฉาก็เป็นทุกข์ ไม่ได้ดังใจก็เป็นทุกข์ ติฉินนินทาคนอื่นก็เป็นทุกข์อันนี้ทุกข์ที่มันเข้ามาในร่างกายของเรา เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหมดที่ดินที่นาที่ไร่หมดวัวหมดควายไปเท่าไหร่เป็นหมื่นเป็นแสน พอลูกหลานจบเข้ามามีครอบมีครัวไม่เคยมาเยียวยาดูแล พ่อแม่ก็เริ่มอาการหนักคิด ความทุกข์ก็เริ่มเข้ามา คิดมากว่าลูกหลานของเราไปไหนหมด จะไว้เป็นที่พึ่งในยามแก่เฒ่าก็ไม่มีต่างคนต่างหนีไปมีครอบครัวหมดต่างคนต่างหนีไปมีครอบครัวไม่หันมาดูแล อันนี้ก็เกิดความทุกข์อย่างมหันต์นะคุณโยมทุกไปทุกมาดีไม่ดีก็เกิดอาการตรอมใจ ตรอมใจเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้นแหละคุณโยม ส่วนมากก็จะเกิดขึ้นกับคนเฒ่าที่ลูกหลานไม่ค่อยเหลียวแล คิดมากมีเวลาคิดมากก็มีเวลาตรอมใจมากอันนี้คือความทุกข์โยมประการที่สองประการที่สามก็คืออนัตตา อนัตตาท่านว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่ของเรา ไม่มีอะไรเลยเป็นของเราเช่นคุณพ่อสุรีสมานรัก มีอะไรบ้างที่เป็นของท่าน แม้แต่ร่างกายก็ไม่ได้ไปกับท่าน ท่านก็ไปแค่ดวงจิตดวงเดียวเท่านั้นเอง ต้องสละแม้ร่างกายที่รักนักหนาที่ว่าเป็นของตนเองแต่ผลสุดท้ายมันไม่เป็นของเราเลยคุณโยม เช่น เราบังคับมันไม่ได้เลยสภาพร่างกายของเราขาอย่าปวดนะเราก็บังคับมันไม่ได้ ตาอย่าฝ้าฟางนะมันก็ฝ้าฟางอยู่ดีแขน อย่าเจ็บนะมันก็เจ็บอยู่ดี พระพุทธองค์จึงตรัสว่ามิใช่ของเราอนัตตามันไม่ใช่ตัวมันไม่ใช่ตนเป็นสิ่งสมมุติที่เรามาอาศัยจุติในโลกนี้เพื่อสั่งสมคุณงามความดีเท่านั้น อันนี้ประการที่สองประการที่สามคุณโยม ต่อไปท่านว่าหนึ่งคนนั่งแคร่ หนึ่งคนนั่งแคร่คืออะไร หนึ่งคนนั่งแคร่ความหมายในคติธรรมก็คือ ดวงจิตของเรานั่นเอง ดวงจิตของเราดวงเดียวเลี้ยวมาข้างหลังเห็นญาติพี่น้องมาโดยเฉพาะวันนี้ลูกหลานญาติพี่น้องทั้งหลายมาส่งที่ฌาปนสถาน เรามองเห็นทุกอย่างแต่เราสื่อสารทำอะไรไม่ได้เลย ว่าเขามาทำไมกันเยอะแยะแท้แล้วเรามาอยู่อะไรตรงนี้ดวงจิตมันก็จะค่อยเขว ดวงจิตมันก็จะเศร้าหมอง แต่ถ้าดวงจิตของคุณพ่อสุรี สมานรัก ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ได้บำเพ็ญเพียรบุญบารมีมาดีหรือได้ให้ทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนามาพอสมควร เมื่อท่านหมดลมหายใจดวงจิตดวงนี้ก็ไม่ต้องอาลัยอาวรณ์ดวงจิตดวงนี้จะมี ผู้ที่มารับส่งแสงธรรมไปยัง ปรมโลกหรือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายเรามีชีวิตอยู่เราไม่ค่อยตระหนักถึงกุศลผลบุญ เราเที่ยวเฮฮาเพื่อนฝูงสนุกไปวันๆโดยที่เราไม่ได้คิดเลยว่าวันสำคัญอย่างเช่นคุณพ่อสุรีสมานรัก ต้องจากไปคนเดียว ลูกหลานที่เคยรักนักหนาภรรยาที่เคยอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่น เพื่อนฝูงที่เคยกินเที่ยวด้วยกัน แต่มาบัดนี้ บัดเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยคุณโยมใครจะติดตาม กับดวงจิตของคุณพ่อสุรีสมานรักไปได้ ยกเว้นกุศลผลบุญที่คุณพ่อสั่งสมไว้เท่านั้นเอง อันนี้ที่เรียกว่า หนึ่งคนนั่งแคร่ประการสุดท้าย สองคนพาไป สองคนพาไปความหมายคืออะไรญาติโยมทั้งหลายท่านบอกว่าเมื่อเราหมดลมหายใจไปแล้วเรามีแค่สองทาง เราไม่มีโอกาสได้เลือกเลยคุณโยมถ้าสิ้นลมหายใจไปแล้ว เรามีแค่สองทางให้เดินก็คือหนึ่งทางทุคติ สองก็คือทางสุคติ ทางทุคติก็คือตรงตัวคุณโยมทางแห่งความทุกข์ทางลำบาก ทางไปสู่อบายภูมิทางไปสู่นรก ไปสู่สัตว์เดรัจฉานไปสู่เปรต นี่เขาเรียกว่าทางทุคติ แต่ทางสุคติก็คือตรงกับตัวคุณโยมทางสุคติก็คือทางแห่งความสุขทางไปสู่สวรรค์ทางไปสู่นิพพาน ทางไปสู่ที่ที่ดีทางไปสู่ที่ที่เลิศ ทางไปสู่ที่ประเสริฐทางไปสู่สังคมที่มั่นคง นี่ญาติโยมเรามีแค่สองทางให้เลือกเอง เพราะฉะนั้นเรามีชีวิตอยู่เรายังมีโอกาสได้เลือก แต่คุณพ่อสุรีสมานรักหมดแล้วคุณโยม หมดโอกาสได้เลือกทางแล้วคุณโยม อยู่ที่ว่าท่านสั่งสมบุญมามากน้อยเพียงใด เขาก็จะจำแนกแจกแจงไปตามภพภูมินั้น ตามกุศลผลบุญที่เราสั่งสมไว้ เพราะฉะนั้นพวกเราที่มาส่งคุณพ่อสุรีสมานรักในวันนี้ยังมีโอกาสคุณโยมว่าเราจะเลือกเดินทางไหนก่อนที่เราจะหมดลมหายใจ จะไปทางทุคติหรือจะไปทางสุคติ ถ้าอยากไปทางทุคติก็สบายมากคุณโยมไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องให้ทานไม่ต้องรักษาศีลไม่ต้องเจริญจิตตภาวนา ทำตัวไปวันๆอันนี้ก็ได้ไปแน่นอนไม่ยากเลยคุณโยม แต่ถ้าคุณโยมอยากจะไปทางสุคติ ก็ต้องมีสามประการด้วยกันให้เรายึดมั่นอย่างมั่นคงหนึ่งก็คือการให้ทาน สองก็คือการรักษาศีล สามก็คือการเจริญจิตตภาวนา ถ้าญาติโยมได้ภาวนาได้ทำสามประการนี้อย่างเนืองนิด อาตมาภาพการันตีได้เลยว่าแม้จะสิ้นชีวิตตอนนี้ก็ไม่เสียดาย เพราะว่าเราได้ทำครบทั้งสามประการทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาแล้วต่อให้ตายวันตายพรุ่งเราก็ไม่นึกสะดุ้งกลัว แต่ตราบใดที่เรายังหมองมัว ไม่มีกุศลผลบุญติดตัวเราจะสะดุ้งกลัวและหวาดผวากับการตายนี่กลัวตายทำอะไรก็ไม่ได้กลัวตายระแวงไปหมดเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้เตรียมตัวไว้แต่บัณฑิตผู้ฉลาดนักปราชญ์ผู้รู้เขาเตรียมตัวไว้ดีแล้วกับการตาย ก็คือการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนาแม้ความตายมาเยือนเวลาไหนเขาก็พร้อมจะจากไป ด้วยอาการอันสงบ แต่ถ้าเราไม่มีบุญนะคุณโยม ไปดูศพบางศพโอ้กันตระกันเตรงกันตรองลังสนมตันไดขยอล มันสะดุ้งกลัวภาษาธรรมเขาเรียกว่าการสะดุ้งกลัวกับความตาย เพราะเมื่อก่อนที่ดวงจิตเราจะตายนั้นเราจะระลึกนึกเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมากับชีวิตเรา เราจะคิดโอ้เคยไปทำบุญวัดนั้นโอ้เคยไปทำบาปตรงนี้มันจะเห็นหมดเลยคุณโยมช่วงที่เราอยู่ในภาวะอาการใกล้จะตายทุกสิ่งทุกอย่างในการดำเนินชีวิตของเรามันจะย้อนสะท้อนมาให้เรานึกเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเราเคยไปปรามาสใครไว้เราเคยไปใส่ร้ายใครไว้เราเคยไปนินทาใครไว้เราเคยไปโจมตีใครไว้มันจะสะท้อนมาหมดทีนี้ก็เกิดและดวงจิตเกิดอาการสะดุ้งกลัวหวาดผวากลัวเวรกลัวกรรมไปหมดเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ในการแสดงธรรมสังเวชปารภเหตุของการวายชนของคุณพ่อสุรีสมานรัก ก็มาถึงสุดท้ายท้ายสุดก่อนจะยุติลง อาตมาภาพก็ขออ้างอิงถึงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอดิศัยบุญเขต และบุญกุศลทั้งหลายที่ญาติโยมได้บำเพ็ญเพียรมาดีแล้วโดยเฉพาะลูกหลาน ได้มารวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยเกื้อหนุนส่งไปถึงดวงวิญญาณ ของคุณพ่อสุรีสมานรัก ไม่ว่าดวงวิญญาณของคุณพ่อจะไปอยู่แห่งหนตำบลใด ก็ขอให้ผู้ที่มีหูทิพตาทิพในสากลโลกแห่งนี้ จงนำข่าวสารการทานเหล่านี้ไปสะกิดให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อสุรีสมานรักรับทราบด้วย หากดวงวิญญาณของคุณพ่อสุรีสมานรักรับทราบและรับไปแล้วก็ขอให้หันหน้ามาให้พร ลูกหลานผู้อยู่เบื้องหลังให้ทุกคนทุกท่าน มีอายุวันนะสุขะพละทุกทิวาราตรีการเทิน